แล้วก็ตรงมานี้มาไหว้พระ
สองประตู
ใช่เปิดเขาเปิดดู
อ๋อเปิดเลยนะคะ
อันนี้ห้องนี้ไม่มีอะไรเขาเปิดมาแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เป็นห้องเจ้าวาดเก่า
ค่ะ
เอาเนาะ แต่ทรัพย์สินอย่างอื่นเขาไม่เอา
สงสัย ตำแหน่งท่านว่า
ครับ
เจ็ดต้องดูเจ็ดสิบห้า เจ็ด
แล้วตัดตัดต่อเอาเนาะ ขยายเอา
มาแล้วนั่น
นี่ไงเดินขึ้นมาแล้ว
ประตูนั่นแหละ
ทำให้กลัวบาปกรรมเลยไม่ให้ มองซ้ายมองขวา
ไม่มีอะไรห้องนั้นไม่มีอะไร
อืม
เขาปิดอันนี้เขาจะมาเอาตู้บริจาค
ท่านมาไหว้พระ ตอนที่ไหว้ก็ไหว้ตรงนี้เราเนาะ ที่ไหว้ไหว้ตรงนี้
นี่จะเอาตู้บริจาคแล้วตอนนี้ตู้บริจาคเนี่ยไม่มีเงิน
อืม
พี่จะไปกันไปไหน บอยพี่มานาวมานั่งเฝ้า
ใช่ใช่ดีแล้ว
พี่มานาวเวลาทุกวันมันอยู่พี่มานาวเฝ้าก็ดู
นี่พอมีคนมาเห็นไหมเข้าห้องน้ำ
มีแต่นั่งนั่งนั่งทุกวันไปไหน
มีมีคนมาก็ดีเข้าห้องน้ำ
เราประมาณไป
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่
เนี่ย
อ๋อ
ได้แล้ว
มีพาขึ้นมาก็หนีเข้าห้องน้ำ
เป็นลายเลยเป็น
ห้องน้ำเสร็จนี่ก็ออกไปห้องเกิดเหตุเลย
อ๋อเดือนหนึ่งก็ไม่อยู่อยู่ไม่ถึงต้องสิบห้าวัน
ไม่เอา
แล้วก็ไปห้องเกิดเหตุ ไม่มีอะไรห้องน้ำไม่มีอะไร เขาปิดอันนี้ขั้น
พี่จะไปกันไปไหน บอยพี่มานาวมานั่งเฝ้า
ใช่ใช่ดีแล้ว
พี่มานาวเวลาทุก
เรามาดูข้อความอ่ะประมาณบ่ายสาม แต่เขากดเงินออกไปประมาณ เที่ยงสามสิบเจ็ด ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำ ก็ว่ากำลังดำเนินการตามอยู่แต่เขาไปกดเงินน่ะหน้าโรงพักเลย เพราะวันนี้ไปถามที่แบงค์มาแบงค์บอกตู้ว่าตู้ไหนเขากดตู้หน้าหน้าโรงพักสภ.เมือง ในภาพวงจรปิดเป็นคนนอก มีคนเคยเห็น มีคนเคยเห็นว่าเข้ามาบ่อยก็มี พระเลี่ยมทอง มีพระเครื่อง มีล็อกเก็ตรูปพ่อแม่ แล้วก็บัตรสำคัญทุกอย่างเลยบัตรบริจาคร่างกายบัตรประชาชนสมุดธนาคาร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ก็ ถือว่าเป็นกรรมกันของเราเป็นกรรม ของแต่ละคนแล้วกัน